หวัดดีเพื่อน หวัดดีเพื่อน วันนี้นายรู้ไหมว่านายจะโดนอะไรนะ ก็ ตอนนี้นะ พวกนายคือ Villager นะ Villager หนึ่งร้อยตัวที่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็นายจะโดน TNT ประมาณ หนึ่งพัน กว่าลูกนะ นายจะโดนระเบิด เข้าใจไหมเพื่อน เข้าใจไหม โอเค ถ้านายพร้อมแล้วก็ ฉันขอ โอ้ย เออ ตรงนี้ ไป เพื่อน ฉันขอโทษด้วยนะ อืมฮึ โอ้โห กระตุกเลยทีนี้ เออเฮ้อ เอ บี ซี เราจะรอดไหม เอ บี ซี เพื่อน นายต้องรอดสักตัวเลย โอ้โห สภาพนี้ ถ้ารอดตัวหนึ่งได้นี่ก็โคตร โคตรเก่ง โอ้โห โอ้โห เละร้อนนาว เละ โอ้โห ไม่เหลือแม้แต่แบบ เศษชิ้นเนื้อของ Villager เลยเหรอเพื่อน โอ้โห ก็ขอสวัสดีกับชาวบ้านทุกคนอีกแล้วนะ ก็ตามคลิปนั่นแหละนะ ที่ท่านผู้ชมเห็นต้นคลิปนั่นเองก็บึ้มนั่นเองนะ ผมก็จะหา monster นะ เอาพูดไทยก็ได้นะ ก็หา monster มาสู้กับ TNT นั่นเองก็ monster versus TNT แปลกๆนั่นเองนะ ก็ท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปชมกันต่อนะ ต่อมานะครับก็เป็น creeper ไม่ใช่ ไม่ใช่ creeper ซอมบี้นะ โอ้โห งงอีกแล้ว ซอมบี้สิบตัวกับ creeper เล็กอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะ ก็ท่านผู้ชมชมแล้วก็ก่อนที่เราจะไปนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น Super Storm TNT นั่นเองนะ ก็ TNT อาจจะแปลกนิดนึง จะมาชิปกัน เพื่อน ฉันขอโทษด้วยนะ พวกนายต้องรอดนะ โอ้โห อะไรวะน่ะ อ่า Storm มันจะทำให้ ซอมบี้เราเป็นอะไรไหมเนะเพื่อน สิบอัน โอ้โห ระเบิดขนาดนี้เพื่อน ซอมบี้เราไม่เป็นอะไรเลย หรือว่าเป็น แต่แค่มันนิ่ง เฮ้ย วิชาลอยตัวขนาดนี้ โอ้ ไม่ โอ้ย โอ้โห ไม่เป็นอะไร ไหน นับก่อนดิ เหลือหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว เก้าตัว อ่า โอ้โห ข้างล่างเป็นถ้ำ แต่ creeper เราไม่น่ารอดนะครับ คลิปปังกว่านี้ creeper เรา creeper creeper เราไปไหน ไม่นะ creeper เราไม่น่ารอดนะครับ จังหวะนี้ ต่อมานะครับ ก็เป็น TNT ที่มีชื่อว่า Mega Nuke ก็น่าจะร้ายแรงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคอมผมจะระเบิดหรือเปล่า ดูจากสภาพตรงนั้นที่ระเบิด อันนั้นคืออันเล็กๆนั่นเองนะ แล้วก็เราจะเอาอัศวินเรา ประมาณสิบตัว อันนี้สี่ ห้านะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับ เพื่อน ฉันขอโทษ โอ้โห มันเกะกะเพื่อน นายรู้ไหมว่านายจะตุยเย่ โอเค จังหวะนี้ครับ เรา หนีดีกว่านะ ผมไม่คิดว่ามันจะระเบิดยังไง จังหวะนี้ยังกระตุกไม่กระตุกนะครับ โอ้โห อะไรวะน่ะ โอ้โห มีสารเคมีปะโอ้โห TNT โอ้โหลอยอีกแล้ว จังหวะนี้มันโดน Stand the World ดูดเวลาไม่หยุดหยุดเวลานะ โอ้โห เพื่อน เฮ้ยมันไม่เป็นอะไรเลยจริงดิ เฮ้ย สิบตัวก็อยู่สิบตัวอย่างงั้นน่ะนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โห ยังอยู่รอด โอ้โห ต่อมานะครับเพื่อความง่ายดายของผมนั่นเองนะ ก็เลยเอา TNT แม่งอยู่ในกระจกนี้นะ เพราะว่าสองรอบที่แล้วมันไม่มี damage ความเสียหายอะไรเลย ก็อันนี้มันก็อาจจะตีกันเองนะที่เห็นเลือดลดๆก็ถ้านายพร้อมแล้วเพื่อนฉันขอให้นายโชคดีมีชัย อันนี้ก็จะเป็น TNT ที่แรงกว่าเป็น Super Sunstorm TNT นั่นเอง โอ้โห เอาครั้งนี้ตาย เอา เอา ครั้งนี้ Villager เราแตกหมด โอ้ ไม่นะ อันนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ โอ้โห รุนแรงมากจังหวะนี้ รุน โอ้โห หายไปในพริบตา ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแรงนะระเบิดนี้ก็ Villager เราต้องเหลือรอดสักตัวไหม ไม่ครับ ไม่ ไม่เหลือรอดอะไรสักตัวเลยนะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเสก Warden มาในนี้นั่นเองนะ เพื่อไม่ให้มันจะโยกย้ายภายในนะครับ ก็ TNT เราแม่งน่ากลัวจัดเลยนะ ครั้งนี้ก็เป็น TNT โวคา อ่า Volcano TNT หรือว่าเป็น TNT ภูเขาไฟอย่างนั้นเหรอ มันจะแรงไหมปื๊บ เพื่อน นายอย่าบอกนะว่ามีแค่นี้ เพื่อน มันมีแค่นี้เหรอ เดี๋ยวนะ มีแค่นี้ไหนเราดูซิ Warden เราก็เลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวขอไป test สองก่อนแล้วกันนะ ขอไป test สองต่อ ผมได้ทำการเซต TNT อันนี้ก็ TNT นี้น่าจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ ชื่อแม่งน่ากลัวจัดนะ Volcano ผมไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าภูเขาไฟหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปเลยครับ ผมคิดว่ามันน่าจะต้องรอดนะ ปึ๊บ โอ้โห TNT รอดไหม ปึ๊บ อื้อหือ จังหวะนี้โดน The World นะครับ เออหายไหม อุ้ยเหลือกี่ตัว เดี๋ยวก่อนผมไม่แน่ใจว่ามันซัดโดนซัดไปไหนหรือเปล่า เหลือหนึ่งตัวสองตัว สามตัวสี่ตัว อันนี้สี่ ห้าหกเจ็ดเฮ้ย อย่าบอกนะว่าแตกไปสามตัว ไม่นะ ผมดูก่อนบล็อกมันน่าจะไม่มีนะครับ เหลือหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดอันนี้ตัวที่แปดโอ้ ไม่นะ ในทางทฤษฎีผมคิดว่ามันน่าจะแตกสักตัวหนึ่งนะ ก็น่าจะไม่มีอะไรหรอกนะ ใช่ไหมเพื่อน ก็ตัวต่อไปเลยแล้วกันนะ ณ จุดๆนี้นะครับ ผมก็ได้วาง TNT ไททันนกโอโห ผมไม่แน่ใจว่ามันจะระเบิดหรืออะไรขนาดนั้นก็หนูทดลองของเราก็คือ Enderman จำนวนสามตัว ถ้านายพร้อมแล้วก็นายรับชะตากรรมไว้ด้วยเพื่อนนะ ฉันขอโทษนะ นุก ไททันนุกก็เป็นระเบิดนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ คืออะไร อย่าบอกนะว่าเครื่องผมค้างไป โอ้โห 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 อันนี้ทำให้ Enderman เราตายอย่างนั้นเลยเหรอ เฮ้ย น่าสน โอ้โห ระเบิดลูกเดียวนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห ระเบิด มีการแบบ slow ด้วยนะ โอ้โห Enderman เราแตก โอ้ไม่นะ Enderman เราแตกอย่างนั้นเหรอ ผมเจอละ TNT ที่จะสามารถพิชิตเหล่า mutant ได้ โอ้โห แตกนะครับ mutant สามตัวเรา โอ้โห ตอนนี้นะครับผมได้ทำการเอา creeper นี้เลือดร้อยยี่สิบมาวางมาสู้กัน ไม่ไม่ไม่นายคงไม่มาสู้กับ TNT ก็มาทดสอบกันว่า creeper เรานั้นจะอึกถึกทนหรือเปล่า จำนวนสิบตัวนะครับจังหวะนี้ โอเค ตัวที่อยู่ห่างที่สุดมีโอกาสรอดมากที่สุด จังหวะนี้ครับ ค้างแล้วนะครับ หมายถึงว่ามันใช้ The World เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้ TNT เรา ปึ๊บ โอ้โห อือหือจังหวะนี้ creeper เราจะตายไหมครับ เรามาดูกันดีกว่านะ creeper creeper เฮือ ไม่มีเฮือนะครับ จังหวะนี้ creeper ผมไม่แน่ใจว่ามันหายไปหรือเปล่า มีอะไร มีทองคำอยู่ตรงนี้ เอ้ย อันนี้แร่อะไรผมไม่แน่ใจ อันนี้น่าจะเป็นของ mod โอ้โห หายไปไหน เพื่อน นายหายไปไหน โอ้โห เราก็ไม่เห็นว่ามันตายยังไง แล้วก็น่าจะไม่รอดเหมือนกันนั่นเองนะ โอ้โห แตกเลยทีนี้นะ ตัวนี้ ก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะ ก็ขอบอกก่อนนะ ก็ว่าไม่มีอะไรหรอก ก็จบไว้พูดจบปิดคลิปนั่นเองนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เอ้ย เจ้าวัวขวางหน้าฮะ ให้ช่อง Pre Z Channel กันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณที่ท่านผู้ชมรับชมจนจบนะ ก็คลิปอาจจะดูแปลกๆนะ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็ท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ก่อนที่เราจะระเบิดตัวเองนั่นเองนะ โอเค ก่อนที่เราจะระเบิดตัวเองนะ คือผมได้ทำการเสก Resistance ผมเป็น ห้าสิบ นั่นเองนะ แล้วก็กินแอปเปิลทองไปอีกหนึ่งลูกนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้ผมระเบิดหรือเปล่า โอเคครับท่านผู้ชม พร้อมแล้วก็ไปชมเลยครับ ก่อนจบคลิปกันนั่นเองนะ โอเค จังหวะนี้เราจะเป็นยังไง ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เพื่อน โอเค โอ้โห Resistance ผมห้าสิบ ผมจะเป็นอะไร โอ้โห Resistance ห้าสิบ ถึงจัด โอ้โห ผมไม่แน่ใจว่าเราตกมาจะตายไหม ตอนนี้ผมอยู่ที่เท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจนะครับ จังหวะนี้ โอ้โห Resistance ห้าสิบ จังหวะนี้ เออ โอ้โห เมฆผมยังไม่เห็น ผมอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห โอ้โอ้นี่เห็นเมฆแล้วเห็นเมฆแล้ว โอ้โห ฟ้าป๊บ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 แตกไหม โอ้โห resistance ห้าสิบแม่งยังถึกนะ ก็คลิปนี้ก็ผมเพิ่งรู้นะว่า resistance ห้าสิบนี้มันจะถึกอะไรขนาดนี้ก็ขอบคุณจริงๆที่รับชมจนจบนะครับ ก็บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย